823 2ขา mini เทรนเนอร์ความหนา1มิลรุ่นฝึกหัดนะครับลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้ครับ หนาคุ้มเหนียวยังไงเดี๋ยวดูนะครับลักษณะการโค้งงอครับขว้างแรง เหยียบ ครับ823 2ขา mini เทรนเนอร์ความหนา1มิลรุ่นฝึกหัดนะครับลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้ครับควรมีพื้นที่นะครับอย่าเล่นใกล้รถใกล้กระจกนะครับ โอเคสวยงามเลยทีเดียวเชียวปั๊บ ผ่านครับ824ลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้ครับ รอบครับเดี๋ยวเพิ่มแรงส่งนะครับไม่ถึงแล้วเพิ่มแรงส่งนะครับ โชว์ ผ่านครับ825ลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้ครับ โอเคครับสวยงาม ผ่านครับ826ลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้ครับ โอ้สวยงามครับมาแล้วใกล้ๆกล้องครับ ปึ๊บอ้าว ผ่านครับ827ลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้ครับ สะบัดให้เกิดแรงยกนะครับผมโอเค ผ่านครับ828ลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้ครับ โอเคสวยงามครับ หมดห่วงเรื่องคุณภาพผ่านครับอย่าลืมชมคลิปสอนขว้างท้ายคลิปก่อนเล่นนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการจับกันเลยนะครับขั้นแรกนะครับ กำหมัดครับให้เหมือนเราจะชกมวยนะครับกำหมัดนะครับ ต่อมานะครับนิ้วโป้ง มาไว้บนนิ้วชี้นะครับในลักษณะนี้นะครับ ทีนี้เราจะจับบูมเมอแรงนะครับจับอย่างไรให้สังเกตที่เล็บนะครับจับแค่โคนเล็บนะครับจะดีที่สุดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ โคนเล็บ เราอยู่แค่นี้นะครับจับเท่าโคนเล็บนะครับ จะได้ในลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วดันบูมเมอแรงมาให้ติดหลังมือเลยครับ หักข้อมือขึ้นนะครับ ตั้งศอกให้ตั้งฉากขนานกับพื้นนะครับท่าคล้ายๆกับปาลูกดอกนะครับ ก่อนขว้างนะครับจับหลวมๆนะครับไม่ต้องบีบแน่นนะครับหรือแกว่งก่อนเอาความรู้สึกหลวมๆไว้ดันให้ติดหลังมือนะครับ ข้อศอกหันไปด้านหน้านะครับคล้ายๆปาลูกดอกนะครับตั้งฉากแบบนี้เอาข้อมือหักมาแบบนี้นะครับการขว้าง สะบัดข้อมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับแล้วก็สะบัด ให้เขาหมุนรอบตัวเองเยอะๆการหมุนรอบตัวเองเร็วๆแล้วบูมเมอแรงจะเลี้ยวกลับนะครับอย่าขว้างออกตัวแนวนอนแบบนี้นะครับห้ามเลยนะครับ โอเคครับ